ช่วงนี้แก่งดูซีรีส์ญี่ปุ่นบ่อยมากๆ แล้วก็บังเอิญเห็นเมนูที่ชื่อว่าโคโรเกะ ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ แต่มันดูน่ากินมาก แก่งก็เลยลองไป search ในเน็ตดูเห็นว่าเป็นของว่างที่มีมาจากอาหารฝรั่งเศส ทำจากผักผสมกับเนื้อสับที่ปรุงรสแล้ว จะมีความกรอบนอกนุ่มในกินคู่กับซอสทงคัตสึ พออ่านส่วนผสมเครื่องปรุงต่างๆ แล้วคิดว่าที่บ้านน่าจะทำได้อยู่นะ แต่จะรอดหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ค่อยว่ากันอีกทีนึง ขอลองทำดูก่อน เริ่มจากต้มมันฝรั่งกับเกลือก่อนเลย ตอนต้มเนี่ยแกงไม่ได้จับเวลานะคะ พอดีอ่านเจอมาว่าถ้าเอาส้อมจิ้มยกขึ้นแล้วมันฝรั่งมันหล่นลงก็ถือว่าใช้ได้ แกงก็เลยลองทำตามดู เสร็จแล้วก็เอาหัวหอมแครอทหมูบดไปผัดปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยแล้วก็ซอสหอยอีกนิดนึง ตอนบดมันฝรั่งเนี่ยแนะนำว่าให้ใส่เนยกับมายองเนสหรือ heavy cream ก็ได้นะคะ ลงไปผสมด้วยนะ มันจะนัวอูมามิขึ้นมากๆ เนื้อมันฝรั่งบดแค่พอหยาบๆนะคะ เสร็จแล้วก็เอาผักกับหมูที่ผัดไว้เมื่อกี้เนี่ยมาผสมคลุกเคล้าให้เป็นเนื้อเดียวกันเลย ที่จริงในคลิปเนี่ยแกงลืมถ่ายตอนใส่ต้นหอมนะคะ ทุกคนก็เลยเอามาใส่ทีหลัง จากนั้นก็เอามาปั้นรูปทรงได้ตามใจ จะเพิ่มชีสเพิ่มไส้ก็ตามสะดวกเลยค่ะ แล้วก็เอาไปแช่เย็นไว้สัก 30 นาที หรือจนกว่ามันจะเซ็ตตัวนะคะ แล้วค่อยเอามาชุบแป้งไข่แล้วก็เกล็ดขนมปัง ทอดด้วยไฟกลางจนแป้งด้านนอกเหลืองกรอบก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ พอทำออกมาเสร็จแล้วแก่งว่ามัน feel เดียวกับชีสบอลเลยนะทุกคนว่าไหม จะเลือกกินคู่กับซอสมะเขือเทศก็ได้ หรือว่าซอสทงคัตสึก็ดีตัดเลี่ยนได้ทั้งคู่เลยค่ะ โอเค ตอนนี้โคโรเกะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจะกินแล้วนะคะ อิตาเตกิมัส
Ta-da!
Ta-da!
Ooh.
Ooh, perfect. <laughs> Mm, yummy.
Mm, very good.
Mm.
Mm.
I would say 7.
Seven. Oh, nice.
Mm-hmm.
ถือว่าประสบความสำเร็จในการทำครั้งแรกนะคะ อืม
What's inside?
Carrot, onion, raw pork.
Is that potato?
อืม Potato mayonnaise.
Mm.
อร่อย
At first, when I saw this,
อืม
I didn't know it was potato. I thought it was rice.
อืม
Perfect.
Calm down, man.
<laughs>
ยังไงขอให้ทุกคนมีวันที่ดี Have a great day. Bye bye. <laughs>